ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ เอางานไม่ดูอีกหนึ่งตัวนะครับนี่เป็น บุพับนะครับ สองสามสิบสองนะครับ ตัวนี้ เป็นไม้ขนุนนะครับ คือ ลูกค้าต้องการไม้เบาๆแต่ตัวนี้เดี๋ยวจะทำสีดำนะครับจะทำทำสีอีกทีนึงครับ เอาไม้ดิบๆให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับลองสามสิบสอง ดูพับลูกค้า อยากได้ทรงแบบนี้ก็ทำตามลูกค้าสั่งนะครับ นี่ก็ทำเป็น เว้า สำหรับนี่นะครับ จับถนัดถนัดนิดนึงนะนี่นะครับ นี่ครับ ก็จะมีเว้าสองข้างนะ นี่ครับ ลูกค้าขอให้ทำเป็นสีดำนะครับเดี๋ยวก็จะได้ทำสีเป็นสีดำ ตัวนี้ ตรงนี้ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้ไอ้ไม้ดำๆก็เลย หาไม้เศษไม้ขี้เหล็กมาใส่ให้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็งานก็ตามนี้นะครับ ก็จะทำสี สามสิบสองครับ ครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อได้นะครับนี่นะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับ ทำสีวันนี้ถ้าเสร็จทันก็จะส่งลูกค้านะฮะถ้าเสร็จไม่ทันก็พรุ่งนี้ นะครับ ท่านใดสนใจก็พานท้ายแบบบ้านๆก็ นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ราคาก็ บ้านๆนะครับ หลักร้อยนะครับ ถ้าจะขึ้นหลักพันก็อยู่ที่ความยากง่ายของลูกค้าว่าจะ ให้ผมแต่งเติมอะไรเข้าไปอีกนะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับครับ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ